สวัสดีครับน้าน้าคนมักหาอยากหากินทุกคนมื้อนี้บ่าวอีสานก็สิมาแนะนำนะครับวิธีการสั่นตอกของสไตล์บ่าวอีสานนะเพราะว่าเห็นน้าน้าเพิ่นทักมาบอกว่า ผมเบิ่งคลิปบ่าวอีสานจนว่าจบนี่แหละผมเลยสั่นตอกได้นะครับ อันนี้ก็ดีใจนะครับ ดีใจบอกไว้ก่อนเลยว่าดีใจนะเพราะว่าที่เบิ่งคลิปผมแล้วเอาไปสั่นน่ะได้ นี่คือวัตถุประสงค์ที่ผมต้องการนะครับผมมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิปอีกนะครับ เทคนิคของบ่าวอีสานเวลาเข้าหมายนะครับก็คือ เรื่องไฟนะผมย่างเข้าไปปุ๊บนี่ผมสิผ่อนไฟลงเลย ผมสิผ่อนไฟแล้วก็ค่อยๆย่างค่อยๆย่างนะครับแม่นแท้หม้องใดมีน้ำเราค่อยๆย่างเหยียบค่อยๆเหยียบเหยียบไปนั่นแหละเราก็เปิดไฟให้มันค่อยๆนะไฟต้องแบบหรี่ได้เดะแบบหรี่ได้แทบสิดับเลยนะครับระดับคันหนึ่งฮอดสิบให้เปิดอยู่ประมาณสามนะครับนี่คือเทคนิคของผมเทคนิคแรกคือค่อยๆเข้าแล้วก็ใช้ไฟนะครับ แล้วก็ยามเข้าไปนะเราสั่นเราก็สั่นจั่งซี้ก่อนนะผมก็สิสั่นจั่งซี้ก่อน แต่ว่าสายตานี่แนมแล้วอ่าบ่มีเราก็รัวลงมานะครับผมเราบ่จำเป็นจะต้องจับแบบนี้ก็ได้นะครับจับแบบนี้ก็ได้นะเราก็สิสาดหาจั่งซี้สังเกตเบิ่งนะครับ เวลาผมหันหันที่ผมบ่ได้เบิ่งตอกนะผมสิหันไปทางอื่นเนี่ยผมสิบ่รัวจั่งซี้เดะครับเนี่ยผมสิบ่รัวจั่งซี้เดะเนี่ยผมสิบ่รัวจั่งซี้คันแม่นผมหันมาทางนี้ผมก็สิผมสิจั่งซี้เป็นหยังติครับเพราะว่าผมเคยมีเหตุการณ์หนึ่งคือผมรัวรัวแล้วผมหันหน้าหันหน้าหนีจากเสียงตอกนะแล้วทางนี้มันเข้าทางนี้มันเข้าแล้วเราบ่เห็นน่ะนะแบบแม่นแท้คันคันเราจี้ลงสิเรารัวเราคาแต่เบิ่งทางนี้หนูมันแล่นมาทางนี้นี่มันแล่นเข้าสุดปึ๊บนี่คันมันเห็นตอกแล้วคันเราบ่มีโอกาสได้จัดการมันมันก็คือสิออกไปเลยนะครับคันหนูมันตื่นนะเพราะว่าเคยรัวรัวจั่งซี้แล้วเราคาเบิ่งแต่ทางนี้นะเราสิส่องเบิ่งสิทางพู้นมาล่ะนะทางพู้นแล่นมามาเห็นปึ๊บมาฮอดนี่น่ะมันเห็นตอกเห็นตอกแล้วมันตื่นแล้วมันก็คือไปเลยนะครับสไตล์ของผมก็คือคันได้หันหน้าหนีออกจากตอกปึ๊บจั่งซี้ผมสิเคาะคันเคาะนี่มันสิบ่พรวดเข้ามาเลยเดะมันสิค่อยค่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้ามาเดะเราก็จั่งซี้เคาะแต่ว่าอย่าขาดนะอย่าอย่าแบบอย่าโจ้โดนแบบบ่เคาะเลยให้เคาะห้ามทิ้งช่วงนะครับมาทีนี้เราก็หันแต่คันเราสาดสาดไฟมาหาตอกเรารัวได้ครับผมเพราะมันสิแล่นมาหาตอกเนี่ยยามมันแล่นมานี่เราก็สิสาดเราก็สิสาดอยู่นี่คันยามเรารัวแต่คันให้เราหันหน้าหนีปึ๊บสิเปลี่ยนเป็นการเคาะทันทีนะครับสิบ่รัวสิบ่จั่งซี้ลางห่าทางพู้นมันแล่นมานะครับเราเราบ่รู้นะคันคันแท้มันยาวยาวออกไปจั่งซี้นะจักมันสิเข้ามาทางใดเราบ่รู้นะครับเราก็ต้อง แล้วก็อย่าให้ตอกตัดหน้าไฟนะ เพราะมันสิมีเงานะ ให้เราหลบหลบหลบจั่งซี้ หลบจั่งซี้นะครับ ให้เราสาดจั่งซี้ เราอย่าเอาตอกมาตัดหน้าไฟจั่งซี้เพราะมันสิมีเงา มีเงาคันหนูเข้ามามันสิตื่นนะครับผม เนี่ย ให้เราหลบออกมาจั่งซี้ หลบออกมาจั่งซี้ ยาม ยามเราอ้อนนี่เราสายตาเราต้องจี้เบิ่งตอก ไฟเราต้องอยู่นี่ เพราะว่ายามหนูเข้ามันสิเข้ามาหาตอกนะครับ เราเห็นบ่เราสิอวยหาจั่งซี้ แต่คันเราเราหนีออกจากตอกปึ๊บนี่ เราสิบ่รัวนะ ผมสิบ่รัว ผมก็สิเคาะ เคาะ ทางนี้บ่ เคาะ เคาะ สาดไฟเบิ่ง เคาะจั่งซี้นะครับ คันเราสิรัวก็คือ ผมต้องแนมเห็นตอกแล้วก็เผื่อหนูมันแล่นเข้ามานะผมเคยมีเหตุการณ์รัวจั่งซี้ล่ะ แล่นพรวดเข้ามาจั่งซี้ พอดีเราสาดไฟไปเห็นไฟแล่นหนีซ้ำบ่ได้กินนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำวิธีอีกทริกทริกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราสาดไฟนี่ เพราะคันเรารัวแบบบ่เซาเลยนี่หนูมันสิพรวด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 เข้ามาเลยนะ คันเรามีจังหวะเคาะปึ๊บ หนูมันสิหยุดนะ มันก็สิค่อยค่อยเข้าบัดมันก็สิค่อยค่อยเข้า มันสิบ่เข้ามาสุดเที่ยเดียวแบบ ถ้าเบิ่งแต่ทางนี้ทางนี้แล่นเข้ามานี่จบเลยเดะครับนะ มันสิคันตัวน้อยบ่เสียดายดอก แต่คันตัวใหญ่น่ะมันสิเสียดายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อ้ายเพิ่นบอกมา เพิ่นว่าคืนหนึ่งยิงเป็นสิบตัวแต่ว่าก็บ่ถูกนะครับ ผมก็แนะนำไปว่า เราไปแบบสมมุติไปมื้อคืนจั่งซี้ เราว่าหนูหลายแต่ว่ามื้อมื้อนี้มื้อยามมื้อแลงเราอย่าไปซ้ำเดะครับ คันซ้ำนี่บ่เข้านะครับ บ่าวอีสานเคยเข้าไปแล้วมันสิเสียหมายซื่อหนูมันสิลึงอะนะ หนูมันสิลึงมันสิตื่น แนวมันเคยเห็นแล้วเราไปยิงร้องจู๊ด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 แล้วนี่ เราไปอีกนะ มันบ่มีเดะครับ คันมีก็เข้าแบบตื่นตื่น ลางหม้องร้องพร้อมกันร้องนี่คือจบเลยนะครับ คันร้องนี่คือจบเลย เดี๋ยวเทคนิคหนูร้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาแนะนำอีก เดี๋ยวคลิปนี้มันสิยาวโพด ก็มีแค่นี้นะครับ ก็คือคันมื้อคืนเราเห็นหนูหลาย มื้อนี้เราสิไปซ้ำ เราอย่าไปซ้ำนะครับผม ปล่อยไปโดนโดนก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่ง ห้ามื้อหกมื้อ ให้มันลืมไปก่อนครับ นะ คันมันบ่เคยพ้อตอกนี่ จั่งใดก็เข้านะ อันนี้เว้าเลย ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปมันสิยาว ก็ผู้ใดสนใจนะครับ ตอกนักรบมื้อนี้ก็เฮ็ดให้เพิ่นแล้วแล้วนะ เทคนิคอิหยังที่ผมคิดพ้ออีก เดี๋ยวผมสิเอามาเฮ็ดคลิปให้อีกนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนตอกนักรบนะครับผม ก็มันหมานกันทุกคนครับ สวัสดีครับ